คาเฟ่ วันนี้พ่อซื้อเมล็ดธัญพืชมาให้ลูกๆกินนะคาเฟ่นะ ไปกินเร็วเก่งมากลูก
ค่ะตอนนี้คอฟฟี่กับคาเฟ่นะคะ อายุสี่เดือนแล้ว เราจะเปลี่ยนจากอาหารลูกป้อนเป็นอาหารสำหรับนกโตนะคะ ไปดูว่ามันจะเป็นอาหารแบบไหน เราต้องไปถามเจ้าของร้านก่อน
เลือกดูก่อนเลยนะครับถ้า
นี่อันนี้ไง green cheek conure เหมือนที่บ้านเลย
เหมือนคอฟฟี่
ตัวนี้เป็น cockatiel เปล่านี่ cockatiel
เขาจะ
cockatiel cockatiel
Cockatiel ตอนนี้มีลูกป้อนนะครับ ลูกป้อน cockatiel ลูกป้อน sun conure
อ๋อครับผม
อันนี้อายุกี่เดือนคะ
ครับผม อันนี้ลูกใหม่ๆอยู่ครับลูกใหม่ๆอยู่ กินเพียงมันอายุประมาณเท่าไหร่นะคุณพ่อ
ทำไมสีมันสวยจังอะ
นี่ไงอุ้ยข้างล่างเป็นหงหยกเปล่าดูหงหยก หงหยกไว้ข้างล่างเปล่า
อันนี้มันสายพันธุ์ใหม่
หงหยก อันนี้หงหยกลูกหงหยกน่ารักไหมหงหยก หงหยก
จุดตัวเล็กอะ
ฮะ
โอ้โหจุดตัวเล็กจัง
เหรอลูก
ปาเต้
ใช่ครับอันนี้ cockatiel ครับ
จับดูให้เจ
อ่ะสวยไหม
เขาจะเจอชอบร้องเพลง
ครับ cockatiel ชอบร้องเพลงน่ารักไหม
ใช่คอฟฟี่ไหมอันนี้
เอ้ย พ่อมันกัดหางกัน
เหรอ
เมื่อก่อนก็เจอเขาก็เจอทะเลาะกันแล้ว
เหรอลูก
คนนี้กัดหางกันกัดหางแล้วว่าดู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 
ครับ
หัวตา กัดหางกัดหาง
ครับ
กัดหางกัดหาง หัวเจ็บ ป้าดูว่าหัวป้าเจ๊หัวตา กัดแล้ว กินพริกอีก
นี่ไง green cheek
โอ้ย
green cheek conure
สาปี อยู่ตรงนี้เลย ปาเป้
นี่เป็นถ้วยใส่อาหารนะครับเดี๋ยวเราเอาขนาดนี้ สักสองอัน นี่ เอาไปใส่อาหารให้กับ Coffee Cafe สองอันพอดี ถ้วยมีหลายขนาดมากเลยนะครับ
พ่อครับ
นี่
พ่อ
กินอะไรลูกอันนี้ yellow side
อัปเจคาเฟ่
ไหน
นี่เกาอยู่เนี่ย
สีเหมือนคาเฟ่เลยใช่ไหม คาเฟ่เป็น green cheek pineapple ลูก
พ่อครับ พ่อมันจะความแปลก
ทางไหนแปลก
นี่ มีตัวเดียว
อ๋อ
มันไม่อยู่ด้วยกันได้ไง
สวยไหมลูกสวยเนาะ
ทำไมมันมันอยู่ตัวเดียวอ่ะ
อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะดูดิ
อ้า
ตัวเล็กน่ารักจังเลยลูก
วสวยเอ้ยพ่อพ่อครับมันหล่น มันเลื่อนมันเลื่อนตัวเนี้ยมันหล่นนี่
ฮะ เหรอ
เลื่อน
อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักนี่สีขาวน้ำตาลเปล่า
พวกตัวนี้กระโดดเลย
ตัวนี้เขาใส่ห่วงขาทำไมไม่ได้ออกไปดูข้างนอก
ไหนลูก ไหนเพลงน่ารักไหม อันนี้อุ้ยสีอะไรอ่ะน่ารักจังเลยลูก
พ่อครับ
ผมก็หยกก็น่ารักเนาะ
พ่อครับ
ครับ ดูแม่ยืนดู green cheek อยู่
พ่อครับพ่อดูนี่พ่อดูนี่เอาไปชอบตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้
ไหนชอบอะไรบ้างชอบ green cheek อะไรอีก
แล้วก็
อันนี้ก็ green cheek
อันนี้
แล้วก็
เขาจะเทล
cockatiel
สีลายตัวนี้สวย
ไหน
เอาไปชอบเขา
หลวงลาย
เอาไปชอบ
cockatiel ก็น่ารักดีนะ
เอาไปชอบเขาก็เทลลายปกติ
ไหนลายปกติเป็นแบบไหน ไหนลายปกติ อันนี้เหรอ
ใช่
นี่ไงถ้าเป็นลายนี้สวยกว่า
จ๋าลูก
เยอะไหม
ตัวนี้หงหยกลูกหงหยกน่ารักไหม
โอ้โหมันอยู่ได้ไงเนี่ย
หงหยกข้างล่างมีกระต่ายด้วยนี่กระต่าย อันนี้หนู หนูแก๊สบี้
พ่ออันเนี้ย
หนูแก๊สบี้ลูก
มา
อันนี้ไม่มีลูก
แล้วทำไมมีเป็ดอ่ะ
นี่หงหยกก็น่ารักนะหงหยกอุ้ยนี่ก็น่ารักดูดิ
พ่อครับ
ครับ
มันยังไม่หมดนะดูเลย
ดู cockatiel ก่อน ครับ
มีหลายสี
ไหน น่ารักไหมลูก
พ่อครับมันมีนกรับอยู่
ครับ
อันนี้มีหลายสีกว่านะนี่ดูดิ
นกรับ
สวยมากเลย
นี่หงหยกนี่ตัวนี้น่ารักนี่สีเขียวเหลืองเนี่ยน่ารักแก้มสีน้ำเงินด้วย
พ่อครับพ่อ พ่อครับ พ่อ
ครับ
เอาไปเจอนกรับ
ได้แล้วนะคะ เราได้อาหารมาแล้วก็โถมาสองอันนะคะ
ถ้วยอาหารสองถ้วย
ถ้วยอาหาร
พ่อครับนกเยอะจัง
ลืมซื้ออาหารอัดเม็ดนะคะ เดี๋ยวไปไปดูก่อน
ใช่ ซื้อผลไม้อัดเม็ดด้วย
ผลไม้ใช่ไหม
ผลไม้อัดเม็ดกล่องหนึ่ง
ไปแล้ว ผลไม้อัดเม็ดกล่องนึงค่ะ
นี่ไงที่เขาไม่กินประจำอ่ะ
มันเป็นรูปผลไม้
ใช่ใช่ผลไม้อัดเม็ด
น่ารักมาก
ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับนี่นะครับเป็นสิ่งของที่เราได้จากที่เราไปซื้อมาจากร้านขายนกนะครับ เราได้ถ้วยถ้วยใส่อาหารมาเล็กๆน่ารักอันนี้เราได้มาถ้วยละอันละสามสิบบาทใส่มาสองถ้วย นี่เป็นถ้วยใส่น้ำเล็กๆน่ารักอันนี้ถ้วยละยี่สิบบาท เอาไว้ใส่น้ำให้นกนะครับ และส่วนตัวนี้คือ ผลไม้อัดเม็ด ท่าทางหน้าตาน่าทานมากเลยครับอันนี้เราซื้อมาแบบแบ่งขายนะครับกระปุกละสามสิบบาท และส่วนนี้เป็นอาหาร เป็นอาหารที่ทางร้านเขาแนะนำมาให้เรานะครับหนึ่งกิโล เดี๋ยวเราจะลองเอาให้ Coffee Cafe กินดูนะครับว่าชอบกินกันไหมนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าตอนนี้เราปล่อย Coffee Cafe มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเทอาหารดูว่ากินกันไหมนะ อ่ามาลองกินดูลูกอันนี้เป็นเม็ดธัญพืช มาลองดูลองดู อันนี้ด้วยนี่ด้วย เมล็ดธัญพืชอ่าลองกินดู ชอบไหม อ่าลองกินดูแล้วอันนี้จะเป็นถ้วยน้ำนะครับเดี๋ยวใส่น้ำให้ด้วย อ่าถ้วยน้ำถ้วยน้ำใส่น้ำก่อน คอฟฟี่ในนี้ไม่ใส่น้ำนี่ใส่น้ำแล้วน้ำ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  อ่าใส่น้ำแล้วไหนลองกินดูสิ มาลองกินเมล็ดธัญพืชดูแล้วคอฟฟี่คาเฟ่แล้ว อันนั้นผลไม้อัดเม็ดคาเฟ่ กินอันนี้ก่อนนี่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 พ่อนำเสนอลูกลูก นี่ลูกนำเสนอลองกินดูสิ ถูกแกไหม เป็นไงบ้าง ลองกินดูก่อนลูกแล้วอ๋อกินน้ำเหรอครับ คอฟฟี่หิวน้ำกินน้ำก่อนคอฟฟี่อ่ะคาเฟ่ล่ะกินน้ำไหม กินน้ำอยู่กินน้ำอยู่ กินธัญพืชก่อนลูกเมล็ดธัญพืชเนี่ยลองกินดู นี่พ่อซื้อมาให้สรรหาของอร่อย ไหนลองดูสิเมล็ดธัญพืชลูก ลองดูนะเป็นไงบ้าง ลองกินเมล็ดหน่อยลูกนะอ๋อหิวน้ำกันหิวน้ำกัน มันมีสองถ้วยลูกไม่ต้องแย่งกันเออนี่ถ้วยหนึ่งนี่นี่ถ้วยหนึ่งนี่ถ้วยหนึ่งนี่ถ้วยหนึ่งอ่ะไป จะได้ไม่ต้องแย่งกันลูก มีสองถ้วยมีสองถ้วย โอ้คอฟฟี่หิวน้ำกินน้ำไม่หยุดเลย อ้าวคาเฟ่เรากินอะไรบ้างสิคาเฟ่ คาเฟ่เอ้ย ลองมากๆเจ็บคอไหมลูกกินน้ำหน่อยกินน้ำไหมลูกนั่นไปกวนคอฟฟี่อีกคาเฟ่ นี่ดูพี่คอฟฟี่สิเห็นไหม กินน้ำตลอดเลย อย่ากัดกัน รักกันรักกัน กินน้ำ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  อันนี้อันนี้นี่ไม่ได้ธัญพืชลองกินดูสิเออนั่นละนั่นละ ตอนนี้คาเฟ่ลองกินเมล็ดธัญพืชแล้วนะครับ เป็นการกินครั้งแรกในชีวิต ของคาเฟ่คาเฟ่ไม่เคยกินเมล็ดธัญพืชมาก่อน เป็นไงบ้างคาเฟ่ คอฟฟี่กินน้ำเยอะไปเปล่าลูก นี่นี่เมล็ดธัญพืชลูกของใหม่พ่อเพิ่งซื้อมาไปลองชิมดูลูกแล้ว ดู คาเฟ่กินไม่หยุดเลยชอบจะไหมคาเฟ่ นี่อร่อยไหมลูกคาเฟ่อ๋อสองถ้วยเลยเหรออ่ะเหมาหมด คอฟฟี่ลูก กินอย่างอื่นนอกจากน้ำบ้างลูกเอ้ย คาเฟ่อันนี้คือผลไม้อัดเม็ดเอาไว้ ทีหลัง กินเมล็ดธัญพืชก่อน อันนี้ไว้ทีหลังไว้ทีหลัง อ่า ลองลองกินดูอันนี้ไว้ทีหลังกันนะลูกนะอันนี้เก็บไว้ก่อน ซื้อมาไว้สำรอง หลักๆคือจะให้กินเมล็ดธัญพืชตัวนี้ นะคอฟฟี่คาเฟ่ อ่าลองกินดูลูก อ้าวคาเฟ่กินอีกแล้วเมล็ดธัญพืช กินเยอะๆลูกกินเยอะๆกินเยอะๆลูก อ่ะเดี๋ยวเอาคอนออกให้เอาคอนออกให้อ่ะโอเค เก็บตกนะเม็ดไหนร่วงเก็บกินหมดเลย ยังไม่อิ่มเหรอครับกินน้ำอ่ะลูก กินน้ำนานแล้วนะ โอ้โหถ้าจะหิวน้ำ กินอะไรลูกอ่ะบินอีกแล้วบินอีกแล้ว ลูกคอฟฟี่ หนูกินน้ำมาสองนาทีแล้วนะลูกนะยังไม่อิ่มเลยลูก หิวน้ำใช่ไหมลูก โอ้กินน้ำเยอะมากค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย